ความสุขของคุณคืออะไร
And I don't know who she is.
แต่ความสุขของคุณยายอลิซาเบธ สวีทฮาร์ทวัย 84 ปี ไม่ใช่งาน เงิน หรือความรัก แต่เป็นการได้อยู่ท่ามกลางสิ่งรอบตัวที่เต็มไปด้วยสีเขียว ที่เราอยากให้คุณฟังไว้ ในวัยสาวอลิซาเบธเคยเป็นศิลปินออกแบบลายเสื้อผ้า ก่อนจะลาออกมาเปิดสตูดิโอตัดเย็บเสื้อผ้า ที่เคยร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลก นอกจากออกแบบเสื้อผ้าให้คนอื่น อลิซาเบธยังสนุกกับการใช้ผ้าสีต่างๆ มาออกแบบและตัดชุดให้ตัวเอง จนเธอรู้ว่าเธอชอบสีเขียวมากที่สุด
And these are my favorite colors.
เพราะสีเขียวสำหรับอลิซาเบธคือทุ่งหญ้าในวัยเด็ก คือพลังบวกที่ช่วยให้ผ่านวันที่ยากลำบาก และคือเหตุผลให้เธออยากตื่นขึ้นมาทุกเช้า จนสุดท้ายสีเขียวกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตของหญิงชราคนนี้ เธอย้อมผม ทาเล็บ แต่งตัวด้วยสีเขียวมะนาว ย้อมเสื้อผ้าที่ถูกใจเป็นสีเขียว ตกแต่งบ้านด้วยสีเขียว ตั้งแต่พรม ถังขยะ จาน เขียง กระทะ แก้วน้ำ กล่องเก็บของ แม้กระทั่งฟองน้ำในอ่างล้างจานก็เป็นสีเขียวทั้งหมด จนได้ฉายาว่า Green Lady
Hi, Elizabeth, sweetheart.
เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อเธอออกจากบ้านด้วยชุดสีเขียวทั้งตัว
And who's
มีเด็กๆวิ่งเข้ามาทัก มีคนเข้ามาขอถ่ายรูป ราวกับรอยยิ้มและสีเขียวที่ถูกแต่งแต้มบนตัวของเธอกลายเป็นพลังบวกที่ส่งต่อให้คนอื่น บางทีความสุขก็เรียบง่าย เป็นเรื่องราวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เหมือนโลกสีเขียวของเอลิซาเบธ สวีทฮาร์ท
Bye. So long. Bye.